Yeah, what a crazy night. This is the right place, baby. I can see you shine. Walking out of club with a whole team by my side. Yeah, I think there's a reason if I lose the track of time. And I'll be choosing you till the day you will be mine. When you do like that, you got me so mad. The way you move that ass, I can't stop stir. And I feel so great, I'm coming to you in that Prada dress and that Jimmy Choo. We might.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่สนามนครชัยศรีครับสวัสดีครับคุณหมู
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
อ่าผมชื่อหมูนะครับเป็นบอกเลยได้ปะ
อ่า ได้
อ่า เป็นศิษย์เก่า บี ซี นะครับวันนี้เรามาจาก
แสดงว่างานนี้มันงานของกรุงเทพคริสเตียนนะครับจัดมาจริงๆแล้วมันเริ่มจากเริ่มจากเริ่มจาก
ใช่ครับผม
BCC Car Club ก่อน
คือก็อย่างอย่างที่บอกคือพวกเรารวบรวมกัน
อ่าฮะ
พวกคนชอบรถนะครับกลุ่มตั้งแต่สมัยวัยรุ่นและเด็กๆ
จับกลุ่มมา
ก็ชอบรถกันมา
เรียกว่าทุกรุ่นนะรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นปัจจุบันนะครับแล้วก็วันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษที่เราจัดมาต่อเนื่องจากเราเริ่มจาก
ต้อง ใช่ครับ
บี ซี Car Club ก่อน
ครับผม
แล้วก็วันนี้เป็นกิจกรรมที่ชื่องานอะไรนะ
วันนี้ชื่อ BCC Car Club
อ่า
Driving Experience ครั้งที่หนึ่ง
อ่ากิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างครับที่สนามนครชัยศรี
ครับผม <laughs> คือหลักๆเลยก็คือเรามาสอนว่าทุกวันนี้การขับรถเนี่ยบางทีน้องๆอ่ายังเข้าใจในการขับรถไม่ไม่ถูกต้อง
อือฮึ อือฮึ ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้พี่ๆนักแข่งนะครับ
อ่ารุ่นพี่พวกเรานั่นเองครับ
รวมถึงคุณบอมหรืออะไรพวกเนี้ย มาให้ความรู้นะครับในการขับรถที่ถูกต้อง
อ่า แล้วก็ที่สำคัญได้มาขับกันในสนามอย่างถูกต้องไม่ได้ไปซิ่งตามท้องถนน
ต้องเลยใช่ใช่
นี่เป็นเรื่องที่เราสนับสนุนนะครับไม่อยากให้ไปซิ่งตามท้องถนนอยากสนุกมาในสนามเขาเปิดอยู่นะมี track day
ใช่ใช่
สามารถมาเช่าสนามขับได้ถ้าใครอยากแรงอยากสนุกอยากรู้ทักษะวันนี้กับกิจกรรมวันนี้
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผมครั้งแรกที่เราได้ร่วมกัน
อ่า วันนี้ ครับก็เป็นงานแรกนะครับพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศในงานก็มีรถสวยๆมาพร้อมน้องๆพริตตี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่มาสร้างสีสัน
นะ ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในงานกัน
ครับ
ฝากถึงเรื่องฟุตบอลหน่อยเพราะพี่หมูนี่เขา
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลด้วยกับพี่ใช่ไหม
ก็พอดีทางกรุงเทพคริสเตียนนะมีมีทำทีมฟุตบอลนะฮะส่งแข่งอยู่ในดิวิชั่นสอง
ครับ อืม อืม
ซึ่งตามตารางล่าสุดนี่น่าจะเริ่มประมาณปลายปลายมีนานะครับก็ฝากชมฝากเชียร์กันด้วยครับผม
ปีนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ่า
ปีนี้เราใช้ที่สนามการท่าเรือแพทสเตเดียม
ครับ
ครับน่าจะตารางน่าจะเริ่มประมาณปลายปลายมีนา
อ่ะเดี๋ยวจัดไปนะ
ฝากไว้ด้วยครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานครับว่าเป็นไงบ้างครับ ครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ร่วมสนุกกิจกรรมในสนามนครชัยศรีขับรถกันอย่างสนุกสนานเมามันแล้วนะครับก่อนอื่นต้องแนะนำพี่ๆพี่หมูแนะนำหน่อยช่วยแนะนำพี่ๆหน่อย
ก็ขออนุญาตนะครับแนะนำพี่ก๊อฟนะครับเรียกขออนุญาตชื่อเล่นประธานชมรมนะครับเป็นเจ้าของโรงแรมริเวอร์แคววิลเลจนะฮะแล้วก็พี่แอ๊ะนะครับเป็นต้องว่าเรียกว่ามีประสบการณ์ด้านมอเตอร์สปอร์ต
ครับ สวัสดีครับ ครับ
นะครับอีกคนหนึ่ง
ผมบอกว่าจริงๆกรรมการที่ที่จัดงานของเรายังมีอีกนะมีพี่อะไร
มือมีพี่ประชาคือจริงๆชมรมเนี้ยก่อตั้งโดยพี่สามสามท่านนี้นะครับที่มีใจรัก ในเกี่ยวกับด้านความเร็ว นะครับก็เลยเป็นเป็นที่มาที่ไปของชมรม บี ซี Car Club ครับผม
แล้วก็ทำให้เกิดกิจกรรมนี้ที่เป็นกิจกรรมแรกของ บี ซี Car Club ใช่ไหมฮะครั้งนี้ที่
ก็มีส่วนมากเป็นเริ่มมากเป็นทานข้าวกันหรือไม่เคยมา
ก่อนหน้านี้เป็น meeting เฉยๆ
ทำ meeting เฉยๆแต่ว่าคราวนี้เป็นเป็นกิจกรรมที่ว่าที่ที่ใช้ความเร็วใช้ถูกกับที่คนที่เขาเข้ามาร่วม
แต่ว่าวันนี้เป็นกิจกรรมเป็นเรื่องเป็นราว นะฮะ
ก็เดี๋ยวอนุญาตให้พี่แอ๊ะ
ครับ
ให้พี่
พูด
ครับ
อธิบายนิดนึง
ถึงจุดประสงค์
ครับก็
จุดประสงค์ของงาน
คือเริ่มเริ่มต้นเนี่ยจากเริ่มจากคนที่รักรถนะครับก็มามารวมตัวกันก็ขยายกดว่าเพิ่งมาทราบว่ากลุ่มกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยมีคนที่รักรถเยอะมากนะครับน้องๆนี่ก็ในไลน์ก็ประมาณสองร้อย
อ่า
จนจนต้องต้องบล็อกไว้ก่อนเพราะว่าเขาเกินเกินจำนวนนะครับเพราะว่า
รักรถชอบรถ
ก็พอพอพอสื่อสารออกไปเนี่ยก็กดว่ารุ่นรุ่นหลายๆรุ่นเนี่ยก็มีรถแต่ละคันกันเยอะๆนะครับก็เลย คุยกับพี่ก๊อฟแล้วก็คุณประชานะครับก็เลยจัดคิดว่า คนที่รักรถก็คงอยากขับรถกันก็เลยมาที่สนามนี้ก็เลยได้ เอารถมาวิ่งเล่นกันแล้วก็มา
คือก่อนหน้านี้เรา
มาคุยเล่นกันนะครับ
เรานัด meeting กันไปที่นู่นที่นี่ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เรามาที่สนามเพื่อจะได้มาเรียนรู้ทักษะการขับขี่ด้วย
ครับ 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 แล้วก็พี่ก๊อฟก็เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับก็ช่วย ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังแล้วก็ช่วยเบื้องหน้าด้วยแล้วก็จนจนมาสำเร็จถึงวันนี้นะครับก็มีมีรถมาที่น่าพอใจนะครับเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟคุยนิดนึงนะครับวันนี้นะครับ
อ่านิดนึงพี่ก๊อฟเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็ผู้จริง
ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ผมถือว่าผมดีใจที่น้องๆให้เกียรติพี่ๆ
ครับ
แล้วก็มีพี่ๆรุ่นพี่ผมอีก
อ่าฮะ
นะก็ มีความสนุกสนานแล้วก็มีความเป็นกันเอง
ครับ
กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตไม่จำเป็นต้องขับรถ
อ่าฮะ
เราใช้ใจคุยกันดังนั้นตอนนี้เราไม่มีรุ่นแล้ว
อ่า ครับ
ทุกคนคือรุ่นเดียวกันหมด
อืมอย่างนั้นเลย
แล้วก็ใช่แล้ว ผู้หญิงผู้หญิง
ครับ
วันนี้ดีใจมากที่ น้องๆมาช่วยกัน อย่าเรียกว่าช่วยอ่ะต้องเรียกว่าให้เกียรติชมรมของเรามาร่วมใจ
อ่า มีใจแล้วก็มาพร้อมเพรียงกันวันนี้
ใช่ครับ
นะผมมาก็ตกใจรถเยอะมากเลย
ใช่
นะครับแล้ววันนี้
ผู้หญิงอ่ะน่าน่าจะเป็นความรู้สึกที่ดี
นะฮะ
แล้ว วันนี้มาทั้งหมด หกสิบสอง คัน
ครับ
เราฟอร์มงานแค่ สาม เดือน
อืม
แล้วก็ได้รับการตอบรับมาเยอะมาก เฉพาะน้องๆที่อยู่กรุงเทพ
อ่า
คราวหน้าเราก็อาจจะมีสัญจร
เห็นบอกว่าคราวหน้าจะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นอีก
อ่ะเชิญครับ
เป็นประมาณไหนครับ
ก็เป็นแนวคิดของทางพี่ก๊อฟนะครับซึ่งจริงๆพี่ก๊อฟจะมีโรงแรมอยู่ที่เมืองกาญ
อ่า
แล้วก็จะจัดเหมือนคล้ายๆคาราวานแรลลี่
อ่าแต่คราวหน้าจะเป็นแรลลี่
นะครับ แรลลี่กึ่งๆก็อาจจะไม่ถึงกับแรลลี่มากก็ขับรถเป็นคาราวานไป ไปทานข้าวกันแล้วก็ไป จุดสิ้นสุดที่โรงแรมริเวอร์แควร์วิลเลจที่เมืองกาญ
ริเวอร์แควร์ริเวอร์แควร์วิลเลจ
อ่าจะได้มีปาต้งปาร์ตี้กันอ่าเดี๋ยวเรียนเชิญรายการไปทำรายการอีกที
ช่วยเหลือได้ไหม
ครับ
มันแรลลี่ใช่ไหมมันต้องมีเนด้วย
อ่า
ถ้าเรามีเนแบบนี้นั่งมาในรถแต่ละคันเนี่ยจะ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับจุดประสงค์ของท่านประธานเลยครับ
ใช่ไหมนี่คือวัตถุประสงค์งาน ใช่ไหม
คือนอกจากเรารักความเร็วเราก็รักสิ่งสวยๆงามๆด้วย
ใช่มันขับคนเดียวถึงจะเหงา นะนี่คือกิจกรรมที่คาดว่าจะเกิดขึ้น
<laughs> ครับผม
ในคราวหน้า
ในคราวหน้าครับ
นะครับ ต้องติดตามกันแล้วบอกว่าแต่จริงๆกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเป็นกลุ่มปิดเฉพาะเด็กในพิเศษเท่านั้น
ครับ ครับผม
อ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากครับที่ทำให้เกิด
ครับ ครับ
งานดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานครับว่าจะสนุกสนานขนาดไหนครับ